สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับตัวนี้เป็นสีของ Extremo นะครับเป็นล้อของ ACV ตัวนี้จะอยู่ ACV 40 นะครับ ACV 4 นะตัวนี้เป็น ACV 7 แล้วนะครับถ้ารุ่นปัจจุบันนะครับตัวนี้เป็นตัวก่อนนะครับลายของมันนะครับจะคล้ายๆกับตัวไฮบริดเลยแต่ข้างในจะเป็นตัวเหลือบสีออกรมดำเข้มๆหน่อยนะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับหน้าเงาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้านะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ16นะครับกว้าง6นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับออฟเซ็ต45 นะครับสเปครูน็อตนะครับลูกค้าหลายท่านจะชอบสับสนนะครับว่า ล้อแคมรี่สามารถใส่กับล้ออัลติสได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันใส่กันไม่ได้นะครับมันรูมันใกล้เคียงกันนะครับมันเป็น5รู100กับ114นะครับคือมันต่างกันนิดนึงเส้นรอบวงนะครับมันใส่ด้วยกันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณเลยไม่เคยเห็นนะครับลูกค้าเอาล้ออัลติสไปใส่แคมรี่หรือลูกค้ารถอัลติสเอาล้อแคมรี่มาใส่ไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันใส่กันไม่ได้เว้นแต่ว่าไปดัดแปลง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ